สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมอั๋นนะฮะจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เห็นอั๋นก็ต้องเห็นรถที่สวย พักนี้ไม่ต้องเลือกนะฮะ แต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นตัวกาเบอร์ สามร้อย บาทออกรถได้ทันทีนะครับสำหรับในคลิปนี้ฮะ VIOS LPG แก๊สโดนัทรถปี สิบเจ็ด นะครับ สภาพสวยสภาพดี สินค้าตัวนี้เป็นรถใช้งานพร้อมทันที ราคานะฮะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ออกรถก่อน สามสิบ เมษายนนี้เอาไปก่อนเลยตุ้มแรก เงินสดกลับบ้าน ห้าพัน น้ำมันอีกเต็มถัง ขับฟรีสูงสุด เก้าสิบ วัน และดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า สวย perfect ทุกอย่างลงตัว และรถพร้อมเป็นเจ้าของทันทีนะครับ สีขาวเดิมจากโรงงานครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อผิดกฎหมาย เดิมๆแห้งกริบนะฮะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับสำหรับเบนซินตัวนี้เนี่ยคือมันจะเป็นหน้า All New Model Year สองพันสิบเจ็ด นะฮะ เครื่อง Dual วี วี ที ไอ ในรหัส สอง เอ็น อาร์ สีสูบเรียงนะครับ ตัวนี้ก็ รองรับ อี แปดสิบห้า แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เครื่องเดิมภายในเดิมกรองอากาศเปลี่ยนใหม่แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็มีการ cleaning หรือสปาในส่วนของภายในห้องโดยสารให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างนะฮะก็คือจะเป็นของเดิมมีการ service ตามระยะอย่างถูกต้องแล้วก็ดีเยี่ยมนะครับกำลังอัดก็ไม่มีปัญหานะฮะเครื่องเบนซินเดินเงียบๆแห้งๆแล้วก็พวกแบบอย่างการต่อเป็นตัวแก๊สเนี่ยก็คือเก็บสายรายละเอียดทุกอย่างสวยงามนะฮะรถคันนี้นะครับเราฟังราคาในช่วงเบื้องต้นไปแล้วนั่นก็คือ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน มันไม่ต้องใช้เงินออกรถครับสำหรับตัวรถเก๋งพวกนี้ ปีใหม่ราคาถูกผ่อนสบาย เดือนละประมาณ เจ็ดพัน สำหรับคนที่รายได้ หมื่นห้าพัน หรือว่าอาจจะต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ตรงนี้คนเดียวออกได้อยู่แล้วแน่นอน สมมุตินะฮะว่ารายได้ เก้าพันห้าร้อย เนี่ยอันอยากได้ VIOS คันนี้กันเลย อันอาจอยากจะได้ VIOS คันนี้จังเลย แต่ว่าไฟแนนซ์เขาก็จะดูว่าเรามีภาระเยอะไปถูกต้องใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดอาชีพอันมั่นคง ข้าราชการอันสามารถซื้อคนเดียวได้ แต่อย่างที่บอกครับจะให้คนทั้งโลกทั้งหมดเป็นข้าราชการหนึ่งเดียวมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท หาคนกู้ร่วมหรือว่าคนค้ำคนหนึ่งจบนะฮะ แล้วก็ติดแบล็คลิสต์ได้ ติดล่าช้าได้สำหรับคนค้ำคนกู้ร่วม แต่คนซื้อไม่ได้เด็ดขาด no นะครับ ตัวนี้เนี่ยอันจัดให้เลยฮะ เบิกมาให้แบบสวยๆ แม็กแลนโซนะครับ ตัวลายดาว ขอบ สิบเจ็ด พร้อมกับยางโอตานิปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด fitment ตัวรถสวยมาก ส่วนใหญ่ปกติเราจะเห็นเป็นตัวขอบ สิบห้าซะเยอะถูกต้องใช่ไหมฮะ แต่คันนี้เราเล่น สิบเจ็ด ไปเลย ของแท้เทพเทพหน้าดิสหลังดำภายในเป็นยังไงกันบ้างล่ะสำหรับตัวนี้ต้องบอกก่อนนะฮะด้านนอกดีอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ ภายในมันก็ต้องสวยตามเนื้อผ้าด้วยนะฮะเรา อภิปรายเรา present เรารีวิวเราแนะนำเราไม่ได้เน้นในเรื่องของตัวน้ำ เราเน้นในเรื่องของตัวเนื้อ นะครับหลายคนเคยมีการบอกว่าโดนัทยังมีรูและคุณมียูยังไม่เกี่ยวเลยฮะแต่อันจะถามย้อนกลับว่าตัวนี้แก๊สโดนัทแล้วคุณล่ะรักการกินโดนัทหรือไม่ สามารถใช้งานทั้งสองรูปแบบได้เป็นตัวเบนซินก็ดี อี แปดห้า ก็ได้หรืออาจจะเติมเป็นตัวแก๊สพลังงานทางเลือกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ เบาะผ้าครับลายฮันนี่นะฮะแล้วก็ล้อหลังนี้ก็เหมือนกันนะฮะสวยกริบเลยคราวนี้เนี่ยจะพามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติสำหรับตัว ซี เอ็น จี เนี่ยนะครับหรือว่าจะเป็นแก๊สพวกนี้มันไม่ได้มีการติดมาจากโรงงานมันไม่ได้เหมือนกับตัวอัลติส ซึ่งถ้าเกิด Vios ส่วนใหญ่เราเห็นก็จะเป็นตัวเบนซิน pure นะฮะคราวนี้เนี่ยพื้นที่ด้านในมีอะไรให้เราดูบ้าง อย่างแรกเลยครับกระเป๋าเดินทางอันแถมฟรีให้เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ล้อเล่นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวยางอะไหล่สำรองนะฮะซึ่งเราจะใส่ถุงแบบนี้ไว้ให้ถามว่าทำไมถึงไม่เอาอยู่ในตำแหน่งเดิมเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวจะเอาให้ดู ที่ไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมเพราะว่า มีที่บังเนี่ยมันบัง ตัวถังแก๊สเอาไว้ ใครที่แปลกใจสงสัยไม่เข้าใจ ว่าโดนัทเป็นแบบไหนมันก็เหมือนกับโดนัทที่เราซื้อกินกันตามร้านทั่วไปนี่แหละ คือจะเป็นทรงกลม เห็นรายละเอียดทุกอย่างได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตัวสติกเกอร์มอกเองก็ตาม การตรวจสำหรับขนส่งเนี่ยเราดำเนินการให้เราจัดการให้เพื่อลดความกลัวว่าใช้รถพวกนี้มันจะไม่ดีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ตรงนี้เราตัดปัญหาตรงนั้นทิ้งไปได้เลยเพราะว่าเรามีการตรวจสอบเรามีการเช็ครายละเอียดเรามีการให้ช่างผู้ชำนาญการมาดูตรงนี้ให้แบบตรงและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะฮะเก็บของอะไรพวกนี้ได้เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับยางอะไหล่มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากเราก็สามารถยัดขึ้นไปข้างหน้าแบบนี้ได้แต่พอเวลาเราจะ service เนี่ยพวกแบบอย่างหัวโช้คท้ายนะฮะมันก็ไม่ต้องไปติดกับตัวพนักพิงพื้นหลังที่รองนั่งตรงนี้ถูกต้องใช่ไหมครับนี่แหละครับคือ VIOS LPG เบนซินปี สิบเจ็ด ซึ่งเราเสนอขายให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันตอนนี้เพียงแค่ สามแส แปดหมื่นเก้าพัน นะ ถึงจะผ่านในช่วงสงกรานต์มาแล้วแต่จัดให้สาดน้ำให้อีกตู้มหนึ่งเอาไปก่อนเลยเงินสดกลับบ้าน ห้าพัน เอาไปอีกอย่างหนึ่งน้ำมันอีกเต็มถังขับฟรีอีกเก้าสิบวันสูงสุดโคตรๆนะฮะเพราะนั้นคุณจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตคุณสามารถออก VIOS คันนี้ได้และเป็นเจ้าของ VIOS คันนี้ได้ โดยเป็นเรื่องที่มันง่ายเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าในอยู่ในโซนต่างจังหวัดออกได้ ไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็งถึงหน้าบ้านไม่สะดวกเดินทางมารับรถที่ร้านเรามีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านนี่คือความอำนวยความสะดวกสบายที่ดีที่สุดในปัจจุบันตอนนี้และครบวงจรภายในโชว์รูมที่เดียวนะฮะเพราะนั้นสนใจนะครับ แอดไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยหวังว่าเราได้พบปะเจอหน้ากันในเร็ววันนี้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ